สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือแปลงที่จะขายนะคะ หน้ากว้างติดถนนเท่าถนนเลยค่ะ มีในข้างในที่ดินนะคะ ก็จะมี บ้านไม้ไผ่ มีศาลาไม้ไผ่ อันนี้เขาปลูกไม้ไผ่ เอ่อ ปลูกบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาถมทีหลัง มันก็เลย เป็นสภาพนี้นะคะ มีบ่อน้ำเล็กๆไว้ด้วย น่ารักค่ะ พอทำเป็นบ้านสวน ราคาย่อมเยามากเลยนะคะ น่าสนใจนี่ บ่อน้ำนี่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะทุกคน ลึกประมาณหนึ่งเมตรนะคะ นี่บ่อน้ำเลี้ยงปลา แล้วก็มีกระต๊อบร่มรื่น มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่พักนะคะ แล้วก็เอามารีโนเวททำเพิ่มเติมได้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดสามงานนะคะ หน้ากว้างติดถนนค่ะ วิวสวยนะคะ ร่มรื่น จริงๆวันนี้นะคะ ฝนเพิ่งตกไปเนาะ มองดอยก็เลยไม่ค่อยชัด ปกติเนี่ยจะมีมุมนี้นะคะ ชัดมาก วิวสวยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากถนน ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ เรามาพักที่นี่ตอนเช้ามา แล้วก็ขึ้นไปเที่ยวที่ดอยอินทนนท์ได้เลย เพราะว่าตรงนี้จะเป็น เอ่อ ทางขึ้นไปดอยอินทนนท์นะคะ นี่ตรงปั๊มน้ำมันเลย ปั๊มน้ำมันแยกออกมาก็เจอเลยนะคะ ที่ตรงนี้ไม่เปี่ยวนะคะทุกคน ร่มรื่นไฟฟ้าหน้าที่ดิน มีผู้คนสัญจรไปมาทั่วทิศนะคะ ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ